ค่ะวันนี้ก็ดีมากค่ะเป็นวันที่แบบทำหลายๆอย่างได้แบบก็ดีแต่ว่าจินว่ามันเป็นความอดทนที่แบบเยอะมากๆที่จินต้องมีในสนามอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าจินก็รู้ว่ามันเป็นวันสุดท้ายรอบสุดท้ายแล้วก็ สนามธงอะไรต่างๆมันก็ไม่ได้ง่ายอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วทุกคนมันก็แบบพยายามที่จะทำขึ้นมากันเนาะจินก็เลยรู้สึกว่าแบบเราก็ทำใน part ของเราแล้วก็อดทนทำต่อไปเลยค่ะ จริงก็รู้สึกว่า มันก็ต้องเป็นวันที่ยากแล้วก็แบบโหดอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าแบบมี player เยอะมากเลยที่แบบ trying to แบบ get อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ รู้สึกว่าทุกคนมันก็ทำใน part ของตัวเองเขาก็ทำใน part ของเขาจินก็ทำใน part ของจินเพราะจินรู้สึกว่าจินแบบควบคุมใครไม่ได้นอกจากตัวจินเองอะไรเงี้ยแล้วก็การเล่นของจินอะไรเงี้ยค่ะจินก็แค่พยายามทำให้มันสนุกทำให้มันเต็มที่ที่สุดแล้วเป็นตัวจินที่สุดในสนาม ก็ดีค่ะก็รู้สึกดีใจที่รู้สึกว่า process ที่เราทำมันแบบเห็นผลอะไรเงี้ยเพราะว่าจินว่ามันก็มี แมทที่ดีๆมาเยอะแล้วก็ feeling เราก็ค่อนข้างที่จะดีอะไรเงี้ยค่ะแต่พอ ทำมันได้แล้วเงี้ยมันก็เหมือนแบบ เป็นรางวัลอีกรางวัลหนึ่งให้ตัวเองค่ะ จินว่าสนามนี้มันเป็นสนามที่ condition ดีมากๆแบบสนามหนึ่งเลยที่จินชอบเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นกรีนเป็นแฟร์เวย์อะไรก็ตาม แล้วก็วิวก็สวยมากๆด้วยจินก็ ไม่รู้ว่าแบบจะไม่ชอบอะไรของที่เนี่ยเพราะว่าที่นี่ก็แบบไม่ได้มีที่ติเลยทั้งสนามทั้งวิวอะไรอะค่ะก็เลยแบบชอบกลับมาเล่นที่นี่ตลอด